สรรหามาเล่าของเราในวันนี้นะครับพาทุกท่านนะฮะมาที่สถานที่จำหน่ายโครงการหลวงนะครับตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับที่นี่เขามีการรวบรวมนะฮะสินค้ามากมายหลายอย่างนอกจากโครงการหลวงกันแล้วครับคุณผู้ชมครับการรวบรวมสินค้าชุมชน สินค้าโอท็อปนะครับในสถานที่จำหน่ายโครงการหลวงแห่งนี้เนี่ยนะครับก็มีมากมายเลยเป็นการบริการชุมชนด้วยนะครับให้ชุมชนเนี่ยสามารถมีการใช้อาชีพได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างมาที่ร้านแรกกันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ดินเดิมเอนไซม์ค่ะ
ดินเดิมเอนไซม์นะครับ
ค่ะเป็นเอนไซม์ที่สกัดจากผลไม้ค่ะ ช่วยเร่งการย่อยสลายเศษซากพืชค่ะ
ครับ ครับผม
โดยเฉพาะฟางข้าว
เดี๋ยวเราฟางข้าวคือเมื่อก่อนเนี่ยฟางข้าวก็ต้องเผากันเนาะพอเผาแล้วก็เกิดเป็นมลพิษเกิดเป็นหิมะดำต่างๆโอ้โหปกคลุมหลายพื้นที่เลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พอใช้แบบนี้แล้วที่ย่อยสลายเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
5 วันค่ะ
5 วันย่อยสลายก็เป็นปุ๋ย
ค่ะ ใช่ค่ะ รองพื้นในดินก่อนปลูกพืชค่ะ
ครับผม
ไม่ใช่ใช้เฉพาะฟางข้าวนะคะอ้อยก็ได้
ครับ
พืชทุกชนิดเลยค่ะ ก็ไร่ละ 50 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผม ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ติดต่อซื้อกันได้ที่สถานที่จำหน่ายสินค้าโครงการหลวงแห่งนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยคร
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขัอบคุณค่ะ
บ จากผลิตภัณฑ์แรกนะครับเราไปต่อเนื่องกันเลยฮะโอ้อันนี้นะฮะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ แน่นหนามากๆเลยนะครับเชิญเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ผักตบชวาค่ะ
โอ้ทำมาจากผักตบชวา
ค่ะ
แล้วก็เอามาสานเป็น
ค่ะ ที่นั่งสมาธิค่ะ
อ๋อที่นั่งสมาธิโอ้นิ่มนะนี่ฮะเป็นแบบผักตบชวานะครับทำไมเราถึงเลือกใช้ผักตบชวาเพราะผมเห็นปกติเนี่ยผักตบชวาเขาก็มาทำเป็นตะกร้าสานกันแต่ทำไมเราถึงนึกยังไงเอามาทำเป็นเบาะรองนั่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่มันมีหลายรูปแบบเราก็เลยลองมาทำแบบนี้ใหม่อะค่ะ
ผลตอบรับดีไหมครับ
ตอบรับดีค่ะ
ดีมากเลยนะฮะข้างหลังนี้อะไรครับ
ค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์จากทำจากผักตบชวาเหมือนกันค่ะ
ครับผมเป็นเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
ทำจากผักตบชวา
ค่ะ
ผักตบชวาแสดงว่าในชุมชนของเราก็มีการ เป็นวัชพืชเนาะ
ค่ะ เป็นวัชพืชที่เยอะมากค่ะ
เก็บกันในชุมชนนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำแบบนี้ต่อยอดกัน
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกในกลุ่มเยอะไหมครับในการทำ
15-20 คนค่ะ
โอ้นะฮะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นการต่อยอดอาชีพได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
สนใจของเราติดต่อที่ไหนก็ที่นี่เหมือนกัน
จะ ค่ะ ที่โครงการหลวงเหมือนกันค่ะ
สถานที่จำหน่ายสินค้าโครงการหลวงที่นครสวรรค์แห่งนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยนะฮะจากในส่วนของผักตบชวานะครับโอ้โหอันนี้อาหารการกินเยอะแยะมากๆเลยนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อันนี้คืออะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นนวัตกรรมนะคะ คือใช้ดินไทยมาผสมกับผงหินอ่อน
อ๋อคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งคือผมเห็นตอนแรกนะเห็นแล้วหิวเลยผมถึงบอกว่าเป็นอาหารการกินน่ากินแต่อันนี้เป็นจำลองมา
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นโมเดลค่ะเป็นการจำลองด้วยมือปั้นปั้นเอา
อ๋อ อ่าฮะ
คือแต่แรกเลยนะคะเราจะใช้ ดินไทย
ครับ
ซึ่งผลิต
ครับ
ในประเทศไทยแต่เราเอาผงหินอ่อนที่มันเหลือใช้จากการที่แปรรูป
ครับผม ครับ
หินที่มาทำเป็นภาชนะเป็นโต๊ะอะไรต่างๆนะคะเอามาผสมกับเนื้อดินแล้วเอามาปั้น
ครับผม อ๋อ โอ้คุณผู้ชมแล้วเหมือนจริงมาก
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะมีหลากหลายเลยนะครับมีทั้งนี่คุณผู้ชมผมหยิบตะกร้านี้มาให้ดู
นี่ผักค่ะ
นี่นะฮะ พวกของครัวต่างๆเนี่ยนะครับผักสว่นครัวต่างๆเนี่ยนะครับ
ใช อันนี้ผลไม้
เหมือนมากผลไม้ก็เหมือนนะฮะ
ค่ะ
สนใจกันสนใจเนี่ยเขาสามารถจะ request ได้ไหมแบบร้านอาหารอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ รับทำ
รับทำ
รับทำค่ะ
ติดต่อที่ไหนอย่างไร
ที่จริงอ่ะก็คือจะเป็นกลุ่มที่อยู่หนองกระโดนนี่เหมือนกันค่ะอยู่หมู่12 นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ชื่อกลุ่มศิลปหัตถกรรมผสมผสาน
ครับผม
ค่ะบ้านเลขที่ 78/11 ค่ะหมู่ 12 มีค่ะ 0812809511 แต่ถ้ามาที่โครงการหลวงตรงนี้มีครบทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ เบอร์โทรศัพท์มีไหมเอ่ย ครับ ครับ โอ้มีครบทุกอย่างเลยนะฮะมาดูกันขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยอันนี้คือเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นนวัตกรรมเหมือนกันค่ะ
นี่นะฮะเป็นการละเล่น
ใช้ผงหินอ่อนเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ผงหินอ่อนผสมกับดินนะคะทำกะละเล่นค่ะ
ครับ
เป็นการละ
นี่ฮะ
ค่ะค่ะ
เล่นเด็กไทยค่ะ
ก็มาดูกันได้นะครับที่นี่เขามีจำหน่ายเหมือนกันขอบคุณมากเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเขายังมีสินค้าการเกษตรกันด้วยนะครับที่เอามาจำหน่ายกันสวัสดีครับอันนี้มาจากที่ไหนอย่างไรกันบ้างครับ
อ๋อของหมู่3ตำบลหนองกระโดนเนี่ยค่ะบ้านเขาบโนเป็นของชาวบ้านนะคะชาวบ้านที่จับกลุ่มกันไปฝึกอาชีพมาจากอบตแล้วเราก็มาทำแต่ละบ้านอ่ะจะทำเป็นแทบทุกหลังคาเรือนนะคะก็ทำไว้ใช้แล้วก็ขายภายในหมู่บ้านในตรง
อืม ครับ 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 ด้วยนะฮะแล้วก็มีพืชผัก
ค่ะ มีผักเวลาน้ำน้อยเราก็ทำผักขายเหลือก็เอามาขายแล้วก็กินในหมู่บ้าน
ครับ
ค่ะแล้วก็ทำเล็กๆน้อยๆแต่ละบ้าน
นะฮะ ก็มาส่งที่สถานที่จำหน่ายสินค้าโครงการหลวงแห่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะที่นี่ค่ะที่นี่ก็สั่งซื้อ
ก็สามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์มีเขาเรียกว่าสินค้าการเกษตรผักผลไม้สดๆแบบนี้รับประทานได้ด้วยขอบคุณมากเลยครับ จากของสดนะครับมากันในส่วนของขนมกันบ้างนี่โหกล่องหลากหลายสีสันเลยสวัสดีครับอันนี้เป็นอะไรมาจากไหนครับ
อยู่หนองกระโดนอะค่ะ
ครับ
อยู่หมู่12ค่ะเป็น
ครับผม
โมจิเจ้าแรกของนครสวรรค์เป็นตัวเนี้ยค่ะหนูเป็นตัวแนะนำเป็นโมจิไข่ทะลักค่ะ
คุณผู้ชมปกติโมจิผมจะเห็นเป็นลูกน้อยๆแต่อันนี้เป็นชิ้นใหญ่มาก
ค่ะ ใช่ชิ้นใหญ่มีไข่สองใบ
คือกล่องหนึ่งเนี่ยคือ1ชิ้นเลยนะเนี่ยฮะคุณผู้ชมกล่องหนึ่งคือมี1ชิ้นเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเราถึงทำเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้
เพราะว่าเหมือนแบบเจ้าอื่นเขามีแบบนั้นแล้วแบบ 8ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยของหนูก็เลยคิดแบบพลิกแพลงเอาแบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ ครับ อ๋อ
ก็คือผลตอบรับก็คือดีค่ะ
นะฮะ ครับผม
คือเป็นสินค้าเจ้าแรกในนครสวรรค์ซึ่งทำแค่เจ้าเดียว
ที่ทำเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะมีแค่เจ้าเดียว
สนใจติดต่อที่ไหนอย่างไรได้บ้าง
สนใจติดต่อที่เพจพัดสอนโมจิไดฟุกุนครสวรรค์ค่ะ
ครับผมพัดสอน PASSORN เนี่ยนะฮะ Official นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับหรือว่ามาที่นี่ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกัน
ค่ะ Official ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับครับผมครับ
ค่ะ
นี่นะฮะมานครสวรรค์นะครับก็ต้องมาหารับประทานโมจิกันนะครับ ซึ่งโมจิอันนี้เขาก็มีความโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะฮะจากโมจิลูกใหญ่ ๆ แล้วเนี่ยนะครับ อันนี้คือไม้กวาดสวัสดีครับ อันนี้เราเป็นการรวมตัวกันทำไม้กวาดอย่างไรกันบ้าง
อ๋อ เป็นสัมมาชีพค่ะ
ครับผม
สัมมาชีพก็ไปฝึกจากอบต ที่ทำให้มีอาชีพในหมู่บ้านค่ะ
อ๋อเป็นการฝึกเป็นการต่อยอดเนาะทำให้เกิดความยั่งยืนของการประกอบอาชีพด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดเด่นของเราเด่นกว่าที่อื่นอย่างไรไม้กวาดของเรา คงทน แข็งแรง
ค่ะใช่ค่ะ
ราคาเป็นไงฮะ ราคาดีไหม
ราคาก็ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงด้วย
ย่อมเยาค่ะ <chuckles>
ขายที่ไหน
ก็คือส่งตามร้านมั่งตามบ้านมั่งค่ะ
ที่นี่ก็ส่งด้วยที่สถานีจำหน่ายโครงการหลวง
ก็ ค่ะ
ครับผมก็ติดต่อได้นะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
มีค่ะ
เบอร์อะไรครับ
063
ครับ
087 1315ค่ะ
ติดต่อกันมาได้ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะฮะนี่เป็นการต่อยอดของชุมชนเขานะครับ ที่เขามีการอบรมการทำไม้กวาดเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำออกมาจำหน่ายสินค้าอันนี้มีแคบหมูมีแก้วมังกร สวัสดีครับ อันนี้เราทำอย่างไรกันบ้างเอ่ย
อันนี้เราทำขั้นตอนง่ายๆนะคะ เราไปคัดหนังหมูมาแล้วก็มาต้ม
ครับ
ต้มแล้วตากแดดแล้วค่อยเอามาทอดค่ะ
ครับผมสนใจสินค้าของเราติดต่อที่ไหนอย่างไรได้บ้าง
รวมกลุ่มกัน 0873168129 ค่ะ
ครับผมเราทำส่งสินค้าตอบรับดีไหม
ดีค่ะอร่อยค่ะ
ดีเลยนะอร่อยนะเดี๋ยวต้องมาชิมนะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
นี่นะฮะนี่เป็นแคบหมูนะครับและด้านนี้เป็นอะไรครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นกล้วยกวนกะทิสดค่ะ
เป็นกล้วยกวนกะทิสดนะแสดงว่าในพื้นที่ของเรามีการปลูกกล้วยด้วย
ปลูกกล้วยด้วยแล้วก็ซื้อจากลูกกลุ่มด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็เอามาทำกวนกัน
เอามากวนค่ะ
ความโดดเด่นรสชาติของเราแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรบ้างครับ
แตกต่างตรงเป็นมัดข้าวต้มมัดแล้วก็หอมหวานมัน
ก็คือความหอมหวานมันเนี่ย
<laughs> เป็น ใช่
อร่อยเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อร่อย
แล้วเราก็ทำเป็นลักษณะเหมือนข้าวต้มมัดเนาะ
ขึ้นชื่อ ใช่ใช่
ใครที่จะซื้อไปเนี่ยนะฮะทำเป็นลักษณะแพ็กเกจหลากหลายเลยนะนี่ผมเห็นเนี่ยนะครับ
อืมอืม
เป็นแบบฉลอมใช่ไหมฮะแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ก็หาซื้อกันได้สนใจติดต่อที่ไหนอย่างไรได้บ้างครับ
ติดต่อที่เบอร์โทรนะคะ0865299828ค่ะ
ครับผมก็ติดต่อมาได้ขอบคุณมากเลยครับ นี่นะฮะเขามีสินค้าหลากหลายจริงๆนะครับในพื้นที่ในชุมชนมาเจอไม้กวาดกันอีกแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นไม้กวาดรวมถึงเครื่องจักสานด้วยใช่ไหมครับอันนี้ไม้กวาดอ๋อแต่ไม้กวาดของเราเป็นลักษณะแบบ เล็กๆแบบนี้เอาไว้ทำอะไรครับไม้กวาดแบบนี้
อันนี้ก็เอาไว้กวาดตามไอ้ตามโต๊ะตามอะไรของชุมนะจ๊ะ
ถือไม้ขึ้นมาสูงๆหน่อย
อันนี้มันเป็นชุมชนของบ้านนอกนะจะมีเป็นโต๊ะเป็นแคร่อะไรอยู่หน้าบ้านก็สำหรับไปปัดไปกวาด
ให้ได้ยินนะครับ ครับผม อ๋อไว้ปัดโต๊ะปัดอะไรแบบนั้นแบบ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะแบบสะดวกสะดวกอย่างนี้เนาะไม่ต้องยาวๆนะฮะ
ใช่ค่ะ อันใหญ่
สนใจติดต่อที่ไหนอย่างไรได้บ้างครับ
อันนี้ค่าป้าสาว ไม้กวาดชุมชนหมู่4บ้านเนินคุณปุ๋ยป้าสาวเบอร์โทรอยู่นี่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
0890835641ติดต่อกันมาได้
91 จ้า
91ขออภัยครับขอบคุณมากเลยครับ
จ้า จ้าขอบคุณมาก
ครับมาทางด้านนี้นะฮะเป็นหมู่ที่7ใช่ไหมครับหมู่ที่7ของเราก็ทำเป็นอะไรบ้างเอ่ย
เป็นกลุ่มจักสานของผู้สูงวัยในหมู่บ้านค่ะ
กลุ่มจักสานของผู้สูงวัยในหมู่บ้านนะครับ ก็เอาผู้สูงวัยเนาะไปให้เขามีงานทำด้วยนะครับ เราทำจักสานเป็นอะไรกันบ้าง
ทำเป็นกระด้งตะแกรงแล้วก็พัด แล้วก็ตุ้ม
โอ้นี่ข้างหลังนี่ข้างหลังก็ยังใหญ่เลยนะ อันนี้ไปทำอะไรครับ ยกชูไว้เลยฮะชูไว้ด้วยเห็นเลยฮะ
เอาไว้ดักปลา
อ๋อไว้ดักปลานะฮะ ก็เป็นผู้สูงอายุทำ
ค่ะ
และแบบนี้เองถ้าเกิดที่อื่นเขาจะมาสั่งทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ติดต่อที่ไหนอย่างไรครับ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับเบอร์อะไรครับ
098 760 3389
ครับติดต่อกันได้เลยครับผมมากเลยครับจากเครื่องจักสานนะฮะที่เป็นการส่งเสริมผู้สูงอายุนะครับ มาด้านนี้เป็นมีดใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้คือมีดอะไรยังไงเอ่ย
อันนี้เป็นมีดเหน็บครับ
ถือ
เป็นมีด
ครับผม
ใช้งานทั่วไป
สนใจติดต่อที่ไหนครับ
นี่ครับในเบอร์โทรนี่ครับนะ
เบอร์โทรศัพท์นี่นะฮะนี่คุณผู้ชม
ครับ
0898597091 ช่างโหนกนะครับนี่ก็ติดต่อกันมาได้เป็นมีดที่มีคุณภาพ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ด้วยขอบคุณมากเลยครับ
ของหมู่7ครับ
ของหมู่7นะครับอ่ะมาทางด้านนี้นะครับ หมู่ที่ 16 สวัสดีครับ หมู่ที่ 16 มีอะไรนำเสนอบ้าง
มีตะกร้าหวายค่ะหวายเทียม แล้วก็ตะกร้าสานพลาสติกค่ะ
นี่นะฮะ
แล้วก็เป็นหมอนเย็บ
หมอนเย็บนะครับก็คือ
เย็บมือค่ะ
เรามีการออกแบบนะคืออย่างนี้ก็คือเอาไปใส่แก้ว
แก้วเยติ
แก้วอะไรแก้วเยติได้
ค่ะ
มีการดัดแปลงให้กับเข้ากับยุคสมัยด้วยนะครับ สนใจสามารถติดต่อได้ทางไหนอย่างไรกันบ้างครับ
อ๋อตอนนี้ยังกำลังจะเข้าโอท็อปแต่ยังไม่ได้เข้าครับมีแต่เบอร์โทรค่ะ
เบอร์อะไรครับ
089-268-3439 ค่ะ
ติดต่อกันมาได้นะฮะสำหรับใครที่ต้องการเครื่องจักสานแบบนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ อ่ะมาที่อาหารการกินกันต่อนะฮะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับเป็นอะไรกันบ้างสวัสดีครับ หมู่ที่ 6 ใช่ไหมฮะ
หมู่ที่ 6จ้ะ
ทำอะไรกันบ้าง
อันนี้เป็นไข่เค็มของหมู่ 6 เรา
ครับ
เนาะมีจากเกษตร
ครับ
เลี้ยงเป็ด แล้วก็มาทำแปรรูปเป็นไข่เค็มได้
ครับผม
และอันนี้เป็นแบบชาวบ้านธรรมดาหากินตามชนบทของเราอ่ะเป็นสระเป็นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแล้วก็มาใส่เกลือไว้กินได้นานเนาะอันนี้คือหมูเหมือนหมูแดดเดียวสามารถทำอาหารได้ง่ายๆเลยสำหรับ
สนใจติดต่อที่ไหนได้ครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์ 0836694842 จ้ะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับโอ้โหแหมถ้าเกิดมีเวลานะผมจะชิมทุกร้านเลยนะฮะมาด้านนี้สวัสดีครับอันนี้คืออะไรเอ่ย
หมู่11ค่ะ
หมู่11ทำเป็นอะไรครับ
เป็นเสื้อมัดย้อมค่ะ
เสื้อมัดย้อมนี่เสื้อมัดย้อมขออนุญาตนะครับนี่เสื้อมัดย้อมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
เสื้อมัดย้อม
แล้วมีอะไรอีกกระเป๋าผ้า
ค่ะแล้วก็ตัดเสื้อจากผ้าขม้าค่ะ
อ๋อนะฮะก็ทำเป็นพันของฝากได้ด้วยนะครับสนใจติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
เบอร์โทรศัพท์ 089 7044861
ครับผมก็ติดต่อกันมาได้ขอบคุณมากเลยครับ ต่อเนื่องกันเลยฮะสุดท้ายแล้วนะครับ สวัสดีครับโอ้โหอันนี้ที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหมที่ว่าที่เป็นหมูฝอยต่างๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้มีอะไรบ้างน่ารับประทานมากๆ
มีหมูฝอยหมูทุบหมูสวรรค์ครับ
นี่หมูฝอยนี่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่หมูฝอยนะฮะโอ้โห
ใช่ครับ ครับ
ยอดหมูทุบหมูสวรรค์นะครับ
หมูทุบจะอยู่นนๆนะครับ
นี่นะฮะ
ครับ
จุดเด่นของเราเป็นอย่างไรบ้าง
จุดเด่นการขายแหละครับ
ครับผม
การขายขายทั่วไปเลยครับ
รสชาติ
รสชาติไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาต้องมาชิมเอง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดอยากมาชิมมาชิมที่ไหนได้บ้าง
โอ้โหมันส่งทั่วประเทศนะครับ
ส่งทั่วประเทศเลย ถ้าเกิดอยากติดต่อโดยตรงนะกับคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ณขณะนี้เขาจะโทรมาที่ไหนหรือต้องมาสถานที่ไหนถึงจะได้ชิม
เบอร์โทรเลยครับ
ครับ
สั่งซื้อได้ครับ
ครับ
089 ครับ 791 ครับ 6923 ครับ
โอ้โห
6923
ครับผมติดต่อมาได้ขอบคุณมากเลยครับโอ้คุณผู้ชมครับก็จะเห็นได้เลยนะฮะว่าในพื้นที่นะฮะมีของเด็ดของดีเนี่ยมากมายหลายอย่างนะครับใครที่สนใจนะครับมาที่สถานที่จำหน่ายสินค้าโครงการหลวงนะครับก็สามารถที่จะมาติดต่อซื้อหาได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนกับสรรหามาเล่าครับสวัสดีครับ